สุขสบายดี ee, พี่น้องตอนเท้าๆเมื่อนีกันทีได้ขึ้นปักซองแหละแต่ว่าก่อนเฉได้ขึ้นปักซองกับไปเบิงงานแจกซะก่อนยุคขางบ้านนะพี่น้องเนาะเอากับเสื้อผ้าพี่พ่าหน่องไปเบิงว่าวัฒนธรรมของคนเล่าอยู่ฝั่งนี้งานแจกเขาเห็นกนจังใดพี่น้องเนาะอยู่ตามชนบทเลยพี่น้องยุคขังบ้านจ้าและไปพี่น้องไปกันเลยฮะเฮ็ดมานี้ เดในพี่น้องบรรหนดของหน้ามันกัดสิยูประม่านหนึ้งพี่น้องเนาะพ่อมสามีขี้หักแพงเป็นการเป็นงานก็มาซอยกันต่อพี่น้องซอยเขาบริโภคการไฟช่วยซอยจัะบมพี่น้องเนาะก็มาซอยกันนี่แหละนี่ยังก็มาซอยกันหนึ่งงานหนึ่งก็เป็นงานแก่พี่น้องของจใจเองนี่แหละงานเนาะอาหารการกินกับเบิ้งกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยกินกันไปนี่ยังก็อะไรซอยกันไปทั้งนั้นก็ได้พิ่กัวนี้เหมือนเดิมกินนงเราง เอาาันนี้ไม่น้อง,องนอ่ช่วงว่างๆไม่น้องนอก่อนขึ้นไปซสอมจ้ากา่ะได้ลงมาบ้านว่านห่แต่ว่านหนึ่งทลงขิ่ไปให้พี่น้องได้เบิ้งนั่นแหละแต่บ,บาเมื่อนี้กะ่ะเดี๋ยวมาซอยงานที่แหละทั้งที่แหละทั้งบ้านนะ่าซุ่มบ้านคางเคียงพี่น้องดูคางดูงกงไก่กันมันเป็นงานแจกของเพื้นน้องเนาะอ่แต่มาซาอยหอยนาสเชาใช้ไปไหนเลยนี่าาชาวเพื่อนซอยงานก็เจ้าเท่ากันนั่นแหละนั่นมาซอยงานเท่ากันพี่น้องเนาะ เดบงว่าที่วิธีชาวบ้านเนาะมันคือกันบอกกับังนั้นหรือว่าฝั่งเาเขาบางมองกันคือกันอยู่กับโบจักมันหอเนาะอยู่ประมาณนี้ได้ท้่ลเห็นดกอพทายหนะกัลังพี่น้องก็อยู่ประมาณนี้ มือัอนี้มันก็สีคึ้มๆึนนมเราพี่น้องเนาะมันมันคึมมันขึมสีคึมขึมเนี่ยกะเรอทานตัแขกตัพี่ตัน้องน,นี่แหละมากกะได้วาให้หดอ่อาอ่าเนี่ยนี่เขาอยู่ไซลับัดนี่เอ้ยยังคือได้ชีวิตชีวาเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องลูกหลาน ลุงป่าเอาอาเพิ่งกับมาซอยกันมาซอยเฮ็ดเบียร์เฮ็ดงานมือพี่น้องเนาะือมาจัดโต๊ะจัดตั้งเดี๋ยวกับแขกคนกับมาพี่น้องอุ้มรถนอก้าเศ้าแน่หน้าพี่น้องเนาะอยู่ทางที่ละทางฝั่งล่าห้องทีกับถือประมาณนี้เนาะอยู่ฝั่งหลังจากที่เป็นอะไรนะพี่น้องเนอคอมเมนตมาบอาน้ำกันเลยเด้อจัดจี๊ดสวยน้ำกันแน่ เห็นตัวน้อยๆนะนีนนน่มันโมเมนธรรมดา,าพี่นอ้องอายุหนึ่งเศร้าวกว็าปีเลยพี่น้องยี่สิบก็ปีกันละประมาณนอ้๊าเนาะสักปีแหละล่ลออะอายุสักปีเลยลูกเศร้าไปเศร้าสามเนาะเศร้าสองเศร้าสามเนาะน้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องมางานแจกเพื่อนพี่นอ้องเพื่อนว่างานแจกคือว่าคนที่ว่าเสียไปแล้วหลังจากว่า เอาไปแสดงนภารกิจซบแล้วน้องพี่น้องนอะอีกประมาณสองถึงสามมือกัสิเป็นเห็ดบุญนําก็คืองานแจกพี่น้องคือนือว่างานแจกก็เอื่นว่าเป็นงานแจกน้องพี่น้องนอกราพี่น้องเข้าก็คนในหมู่บ้านนี่แหละหลายคนหรือหลายพี่ไม่พี่ไม่น้องก็มาซอยกันมาจัดงานขึ้นซอยกันน้อพี่น้องนอะแต่งานแจกก็คือให้ผู้ที่ล่วงรับไปแล้วคมอมเสื้อพี่น้องนี่คมเสื้อบางบุคคลน้องด้อ ก็จะว่าได้ขึ้นสวรรค์ไปกินอิม่มผุทีเสียไปแล้วนั่พี่น้องนาะเป็นครบเสือส่วนบุคคลตัวนี้มาซอยกันนี่ยังกันได้ชิจ,จัดบกับชิมีกองบุญอยู่หนึ่งกองนี่แหละบรรยากาศพี่น้องภาพพี่น้องเบิ้งบรรยากาศรอบๆอยู่ตามบ้านนอกเขากะสิอยู่ประมาณนี้ ิ่งอันนี่แหละหัวมากินนเลยนะเป็นเทไรบ้างมาบอนีหนึ่ง่นอแล้วเนี่ยเชผาเข้าเช่าผาเองนี่แหละเอาเงา้นี่พี่เราไปพื้นที่ลำูเไรอปะไปไปยางเ้ไปกินอะไก็ไไปกินไหมบสจจดมั้หรือปล่าเจัแมนไปโอ้ย่าท่ายหน้าอะไรเด้หมันไม่ได้เรืองกิลุงเพลง ชอบก็ชอบกมอบุยเห็นดอกมามาพี่ดอกกินสคกอนไปเัาเมื่อไอ้เน่ะจอกเนยจอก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 ดชานอจอกเนี่ยพี่้องอาหารกบซีมี่นี่แหละลาบงัวลาบย่งนี่แหละพี่้อกเดี๋ยวบานเข้าเนั่นแหละสมัยตะกี้พูดละ ไปพี่น้องอยู่ตลาดแล้วก็ขึ้นเบิ้งเงพื่อนแล้วพี่น้องเนาะมองเพิ่นสีต่างกองบุญขึ้นไปเบิ้งสักก่อน,น,นสุดร้ายกะเขตอยู่แถว,แถวแบ้านจากที่เป็นบ้านใหม่ไลยพี่น้องเลยกว่าเป็นเพื่อนใหม่ป้าเถอะป้าคือผู้อฒ่าพี่น้องเลย

อ้คนกะไรได้ผอตให้ยไหมอูทบม่ด้้พ่นอเนกผู้เท่าผู้แก่นะพี่น้องเนาะคนกเห็นมาเพาะมาโมมาท่านนำนะพี่น้องเนาะเาูกทังามเลยและเพี่้มาเพาะมาโมถไาม่ขั่วกะได้ ก็รันพี่น้องก็มีอาหารก็บ้านเฮาก็เดี๋แหละสมตามือตำหบักหุงก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะมีขาง่วแนงเผาแนงมัดละก็หมักหุงน้ำพี่น้องเนาะลายหม่องลายบอลอาหารก็คือเห็นที่ต้นอะไรพี่น้องได้ปลาไหลได้ปลาไหลอย่างอ็ดขึ้นก้อยได้ยาวขึ้นก้อยเอาปุบปุีไม่กวนก้อยนางงออยนางก้อยนางก้อยนางก้อยนางอย่างเงี้ยน่าฮึ้ย ก,าก,ากัสีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเหตุไอสถานการณ์อยู่ในงานกับสีอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องอยู่ตามบ้านนอกหน้าเฮานี่แหละอยู่ตามอันนี้ชนบทกอแมนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่่างก,กอนอื่นเนขอขอบใจไปพันกฤษฎีเลยพี่น้องพันเอ็ดเลยแหละพันหนึ่งร้อยกฤษฎเลยพี่น้องเอ้ยขอขอบใจไปทั้งเอฟซีบอกฟังเล่าหรือว่าฟังไทยผู้ที่อยู่ต่างประเทศและผู้ที่ไปทำงานเขาท่าอนาะพี่น้องเนาะก,ก็ขอขอบ ใจเป็นหลายๆแต่ะล่านกับสิบขึ้นพุณละปากซองพี่น้องมือนี่กับสิไปซ้ำหนักขึ้นเ่าแหละอ่ะสุดท้ายคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำหนึ่งพี่น้องเนาะอ,อย่าเจ็บอย่าจนสุกใจสุกกายสุกสบายดี